ทำการแข่งขันวันที่ 16 มีนาคมครับในงานของดีน้ำพุร้อนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงครับขอบคุณครับที่นี่มีแต่เพื่อนจริงๆครับ
เอาละครับเรามาตามกันต่อครับเดินทางมาถึงคู่เอกคู่ไฮไลท์ศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมายในวันนี้ครับเสาร์ที่ 9 มีนาคมนะครับ คู่นี้เสมอกันมาแบบคาใจนะครับวูคองพักยก 24 ลูกชายของเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องหลานชายของเจริญทรัพย์ เจอกับทางด้านของคู่ปรับเก่าครับเคยเสมอกันมาครับนาวาเอกส.สมหมายหรือว่านาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับ คะแนนของคู่ที่ผ่านมานะครับเอกฉันท์3เสียงครับ49-46 ส่วนคู่นี้บนเวทีผู้ชี้ขาดธนาชัยจำนงครับ ก่อนที่จะชมเกมการแข่งขันไปทำความรู้จักกับทั้งคู่กันก่อนนะครับไปดูโปรไฟล์ของวูคองนะครับเด็ก มัธยมครับวูคองพักยก 24 ดาวโรจน์วัย 19 ปีจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรภูผาที่นี่แหละครับ มีเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ แล้วก็เจริญทรัพย์คุณลุงนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ส่วนทางด้านของนาวาเอกสาวสมัยหรือว่าสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับดาวดังวัย 29 ปีจากอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีล่าสุดชนะคะแนนชาติอนันต์สจจอยปราจีนนะครับที่สนามมวยจิตเมืองนนท์ ที่จังหวัดนนทบุรีครับมีคุณสมัยสกุลเมตตาครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีคุณตั้มนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับนี่คือประวัติและก็โปรไฟล์คร่าวๆย่อๆของคู่ไฮไลท์ของศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมายของเราในวันนี้ครับ เสมอกันมาแบบคาใจครับ 16 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาครับ
ครับ
วันนี้ได้โอกาสนะครับรีแมตช์กันมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตำรวจตรีพัชรวิทย์ คีตะโมทนียกุลนะครับ แล้วก็พันตำรวจเอกภาสกรภักดีวณิชผู้บังคับบัญชาของกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ ร้อยตำรวจโทธนาชัยจำนงครับ ที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของเวลาในการเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่นู้นแหละครับมาจากใต้ครับจังหวัดตรังครับอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่ใช้เวลาในวันหยุดนะครับวันหยุดราชการเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเวลาส่วนตัวก็ไม่เป็นไรอ้าวไม่เป็นไรมาดูคู่นี้ต่างฝ่ายต่างมาตะกี้นี้พูดคุยกันให้บรรดาแฟนๆศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมายได้รับทราบเป็นน้ำจิ้มไปก่อนแล้วบอกมั่นใจด้วยกันทั้งคู่ชกเสร็จนะครับเมื่อครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโอ้โห131 ปอนด์ด้วยเมื่อเช้าไม่ได้ลดเลยสักปอนด์หนึ่งคุณประสิทธิ์มาดูกัน ดูที่ว่าความมั่นใจ จะเป็นอย่างไรจริงๆครั้งนี้แล้วก็สูสีนะ
ใช่ครับเก่งเล็กเก่งใหญ่นะครับคลื่นลูกใหม่กับคลื่นลูกเก่าครับ
ใช่
ทางด้านของวูคองลูกชายของเจริญวิทย์หลานชายของเจริญทรัพย์นะครับ 19 ปีเท่านั้นเองครับเรียนอยู่ชั้นมัธยมนะครับ
ครับ
แม่ต้องบอกว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ต่อยคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับวันนี้
คือ ครับ
วัดชั้นรุ่นพี่อีกทีมอาจารย์ผ่านได้ไม่ได้ครับ
ต้องบอกว่าเวทีนี้ใครจะผ่านมาตรงนี้ต้องเยี่ยมต้องแวะทักทายวูคองก่อนครับเป็นเจ้าของสถานที่อยู่อ้าวมามันพักสักครู่ครับ
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้พกพายาหม่องขาวตาลิงถือลูกท้อ
ยาหม่องขาวตราลิงถือค้อ
จำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
M150
กลับมาที่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับสมุนไพรไทยวิทอเวมีผลิตภัณฑ์พิมเสนน้ำยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากเมาส์สเปรย์ผลิตโดยบริษัท A Ingredient จำกัดครับได้รับมาตรฐาน ISO ฮาลาลและก็อย.โดยในห้างอากรสนิทใจนะครับที่จะก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความสดชื่นด้วยสมุนไพรไทยวิทเวสนใจติดต่อ 0811890666 ครับสั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์เพจวิทเวเขาจะมอบเงินให้กับผู้ชนะจำนวน 4,000 บาทผู้ชนะในคู่ที่ 2 เมื่อสักครู่นี้ก็คือเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินครับเอาชนะเพชรน้ำเอกบูมเด็กเซียนไปได้ครับนี่คือรับรางวัลพิเศษจากสมุนไพรไทยวิทอเว 4,000 บาทก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณทางด้านสมุนไพรไทยวิทอเวด้วยครับ
ขอบคุณครับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้ผลิตปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศเยี่ยวซีเล็กและซีเล็กเดลี่นะครับจิวเจิ้นสูตรเป็นเปรี้ยวหนังเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายหาซื้อได้ที่ร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ คุณสายชนชัยพัฒน์สกุลสอบถามข้อมูล 02 688 2324 ขอบคุณครับ
ตามกันต่อครับก่อนชมยกนี้ท่านสสประกรณ์ท่านนายกพรชัยท่านผู้กำกับต่อพันตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริมครับเสียดำช่องจอมพลาซ่าเสียชายสุโขทัยขอเชิญชมนะครับ รายการมวยนัดดีคืนนี้นะครับวันเสาร์ที่9มีนาคมครับศึกมวยมันสนั่นบ้านโพนทองครับ ที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราวช่องจอมพลาซ่าอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับคืนนี้ไปดูเพชรกลางนาครับทางด้านของรุ่งแสงตะวันครับพระเอกภูธรเขาเจอกันนะครับคืนนี้ครับที่กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับบนเวทีตามต่ออาจารย์ยกที่2 ของคู่นี้ครับวูคองกับนาวาเอกแม่ธนาชัยกระตุ้นแล้วอาจารย์
ไปดูครับ ครับ ก็เตือน ก็ระมัดระวังตัวครับเพราะว่าไม่แน่นะครับใครเข้าก่อนแล้วหลวมก็โดนนะครับ วูคอง 19 ปีจากคลองหลวงครับ นาวาเอกสสมหมายจากเขมราชอุบลราชธานี 29 ปีต่างกัน10 ปีเอามา นะครับแต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็เตรียมตัวมาดี
นะครับขวาเจอขวานะครับไฟที่ผ่านมาต้องบอกว่า ขับเคี่ยวกันมาชนิดที่ดูไม่ออกนะครับเส้นยาแดงผ่าแปดครับสุดท้ายท้ายสุดกรรมการให้เสมอกันไปนะครับ
ครับ
ไฟที่ผ่านมาเสมอกัน2เสียงทางด้านบุคคองชนะ1เสียงนะครับจากกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแหละครับ
ครับ
เชื่อว่าไฟที่2ของคู่นี้วันนี้ไม่สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยอย่างแน่นอนอาจารย์
ก็ต้องดูค่อยๆค่อยๆดูนะครับเพราะว่ามันผลีผลามไม่ได้ต่างฝ่ายต่างก็มีทีเด็ดด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธใกล้เคียงกันครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ มีเหมือนกันหมดอ้าวระวังนะครับ ใครพลาดใครหลวมโดนทันทีครับ นาวาเอกวันนี้ล้างตาได้ขึ้นพลตรีอ้าวโห
ขึ้นบนตีเลยนะอาจารย์นะ
ขึ้นเลยให้เลยผมให้เลย
นั่นแหละครับทางด้านนาวาเอกรุ่นพี่นะครับในวัย 29 ปีอายุนี้ต่างกัน 10 ปีนะครับ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าวันนี้รุ่นน้องอย่างทางด้านวูคองครับขึ้นลูกใหม่ไล่ทันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
และกำลังร้อนแรงด้วยครับวูคองต่อยที่นี่นี่ต้องบอกว่าผลงานของเขาค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมอาจารย์ไม่แพ้ใครเลยครับ
สนามนี้ใครจะมาใหญ่ไม่ได้ต้องผ่านวูคองไปก่อน จ้องหน้าแล้วไม่สบตาแล้วไม่หลบหน้าไม่หลบตาแล้วก็ใช้ได้ เข้าไปเข้าไปไม่กลัวครับวูคองถือว่าแม่ชกในถิ่นตัวเองเหมือนสโมสรฟุตบอลแล้วครับเตะในบ้านนี่โอ้โหเก่งเหลือเกินครับบางทีบางสโมสรออกนอกบ้านแล้วเล่นไม่เป็น เทียบบัญญัติยางนะครับ
ยังชิงคงชิงจังหวะกันเหมือนกับไฟที่ผ่านมาแล้วครับ2 ยกชิงจังหวะ นาวาเอกไม่ถอยนะครับวันนี้ไฟนี้ไม่ถอยครับค่อยๆขยับเดินเข้าหาเนี่ยครับเลือกนะครับ แต่ว่าต้องระวังนะครับ ระวังจังหวะสวนโอ้ย
อุ้ย โอ้ยลงไม่ลงลงจน้ได้ลงจนได้
โอ
นี่ครับโอ้โห ลูกนี้ทีเด็ดจริงๆครับ
โอ้โหจบที่ยกที่2นะครับไม่ต้องอาศัยคะแนนของกรรมการให้คะแนนแล้วครับนาวาเอกครับ จ้องอยู่แล้วนะครับ สับศอกชนะน็อกทางด้านของวูคองไปในยกที่2ครับ โอ้โห ใครที่ดูไม่ทันเดี๋ยวรอดูภาพช้านะครับ บนเวทีครับธนาชัยจำนงกรรมการผู้ชี้ขาดชูมือก่อนครับชูมือกับทางด้านของนาวาเอกสอสมหมายครับ สับศอกซ้ายทีเดียวนะครับเต็มขมับเลยนะครับ โอ้โหยังลุกไม่ไหวแล้วครับทางด้านวูคองครับยินดีกับทางด้านของนาวาเอกด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับสิ้นสงสัยหายคาใจดูภาพช้าอาจารย์
นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าโป้งปิดบัญชีนะครับ
โอ้โหนั่นแหละครับค่อยๆสุดลงไปครับศอกซ้ายนะครับดูนะครับตั้งแขนครับ รอจังหวะอยู่แล้วครับนาวาเอกปังเข้าไปครับโอ้โหทีเดียวครับ เต็มเต็มขมับแล้วครับสูญเสียการทรงตัวไปเลยครับทางด้านของวูคองครับแล้วก็ลงไปนอนคว่ำหน้าให้กรรมการนับพยายามจะประคองตัวขึ้นมาแต่ว่าไม่ไหวครับแล้วต้นๆด้วย
แล้วที่
น้ำหนักของอาวุธมันยังดีอยู่ครับอาจารย์
จริงๆเนี่ยร่างกายเขาก็แข็งแรงนะไม่หลับเลยนะครับยังงงอยู่ว่าโอ้โหมันพลาดไปได้ยังไง
นั่นแหละครับวูคองไม่เคยโดนใครน็อกนะครับ
ใช่ กำลัง
แล้วยิ่งเฉพาะต่อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเขาไม่แพ้ใครด้วยครับ
ครับกำลังโฆษณาสรรพคุณนะครับว่าเก่งในบ้านครับโอ้โหพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา